สามารถปิดอบายภูมิได้ในขณะที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์ และบรรลุถึงมรรคผลนิพพานคือบรรลุโสดาบันนะเราก็สามารถจะปิดอบายภูมิ เราเกิดมา50ปี ปิดอบายภูมิได้ เกิดมา100ปี120ปี ปิดอบายภูมิได้ ถือว่าคุ้ม นะเพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็คงพึงขวนขวายศึกษาเรียนรู้ จะกล่าวถึงว่าหัวข้อที่3โสดาบันประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยความเลื่อมใส ไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีนะเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติถูกทาง ปฏิบัติสมควร ได้แก่อริยบุคคล4คู่ คือบุคคล8บุคคล นะพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้นะเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของนำ